คำยืนยันสำหรับจักระตาที่สาม ยอมรับคำยืนยันจักระตาที่สามเหล่านี้ เพื่อหล่อเลี้ยงความเข้าใจทางจิตวิญญาณและสัญชาตญาณของคุณค่ะทุกคน ฉันเชื่อสัญชาตญาณของฉัน และยอมรับเส้นทางจิตวิญญาณของฉัน จักระตาที่สามของฉันเปิดอยู่ ทำให้เกิดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและเข้าใจได้ ฉันเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับภูมิปัญญาและความเข้าใจภายในของฉัน ความชัดเจนของสัญชาตญาณและการรับรู้ทางจิตวิญญาณนำทางฉันในทุกการตัดสินใจ ฉันสอดประสานกับจักรวาล และเชื่อมั่นในการเดินทางของการเติบโตทางจิตวิญญาณ แล้วเจอกันในคลิปหน้า ครูทาร่า